สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับ Rak Achira Mashare เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาเรียนรู้ภาษาเดนิชกันวันละ1 นาทีนะคะ เดี๋ยววันนี้จะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมานับเลข 11 ถึง 20 กันนะคะ เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ
11, 11,
แปลว่า 11
12, 12,
แปลว่า 12
13, 13,
13
14, 14,
14
15, 15,
15
16, 16,
16
17, 17,
17
18, 18,
18
19, 19,
19
20, 20.
20 ขอบคุณมากนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ